อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieRun Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทาง Line ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูในส่วนของการตีบอสกิลกันนะคะในส่วนของมังกรเนาะโดยใช้น้อง Snapdragon นะคะ และไม่ใช้น้อง Snapdragon โดยทีมตีมังกรเนี่ยนะคะบอสกิลเนี่ยมาอัปเดตดูกันหน่อยเนาะซึ่งวิธีการใช้น้อง Snapdragon นะคะอาจจะทำท็อปปิ้งค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ และวิธีการกดเนี่ยแอบยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีดั้งเดิมกันก่อนเลยเนาะว่าที่เราใช้นะคะจะ damage ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยนะคะทีมเซฟเนี่ยที่อาจจะ damage น้อยหรือไม่แรงมากนะคะ เพราะว่าอยู่ที่น้องตัวลูกพรุนเลยเนาะว่าดาวเยอะไหมนะคะ ถ้ายิ่งดาวเยอะเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นท็อปปิ้งคร่าวๆของแต่ละตัวนะคะว่าเซฟเนี่ยใช้ท็อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะ ตัวของซอเบนะคะเน้นในส่วนของออฟลองลดความเสียหายเยอะๆเลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสะท้อนตายได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ค่ะนะคะเน้นออฟลองนะคะ cool time แล้วลดความเสียหายเพิ่มเติมนะคะเอแคค่ะจะเน้นในส่วนของออฟลองลดความเสียหายด้วยนะคะ แล้วก็ cool time ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เวลาน้องใช้ skill เนี่ยน้องอาจจะสะท้อนได้ และพยายามอย่าให้มีอัตรา cri เลยจะดีมากๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยพอน้องติด cri น้องจะโจมตีนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยตายนะคะโดยการสะท้อนของตัวเองนั่นเองค่ะ หากตีในเวอร์ชันปกตินะคะ เราจะกด skill ทุกๆตัวเลยนะคะ และยกเว้นตัวของ Milky Way นะคะ ที่จะกดตอน 57 วินาทีนะคะ อันนี้จะให้ทุกคนดูแบบเดิมก่อนเนาะ แล้วก็สมบัติจะเป็นในส่วนของสมบัติ summon นะคะ เนื่องจากว่าจะให้ตัวของสมุนไพรไม่ใช่สมุนไพรสิ ลูกพรุนนะคะ ใช้นะคะ skill นะคะ ได้แรงค่ะ เราจะบิวน้องให้แรงที่สุด จากนั้นเนี่ยเมื่อกดซอเบไปแล้วรอบแรกนะคะ จะกดอีกทีนึงก็ตอน 40 วินาทีหรือ 41 วินาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าน้องเนี่ยระวังน้องสะท้อนตายนะ ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะออฟลองแล้วความเสียหายไม่พอนะคะ โอเคค่ะ เราจะไม่ได้ auto นะคะ เซฟจะพยายามกด skill มือนะคะ โดยแบบพยายามกดย้ำๆไปนะคะ โอเคค่ะ เฮ้ย หาย stun ไม่ทัน นี่นะคะ แล้วก็ตัวลูกสมุนเนี่ยมันจะอยู่นานนะคะ เนื่องจากสมบัติ summon ด้วยเนาะ แล้วก็นะคะ จะทำ damage ได้เรื่อยๆเลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ damage ได้มา 261 นะคะ นี่แต่ละตัวนะคะขึ้นอยู่กับจำนวนดาวด้วยยิ่งดาวเยอะเนี่ยเซฟว่ายิ่งทำ damage ได้แบบเป็นหลายร้อยล้านเลยนะคะ โอเคค่ะ ว่าใช้เป็นน้อง Snapdragon นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะตายค่อนข้างสูงนะคะ อัตราตายเนี่ย ก็เลยใช้เป็นนกหวีนะคะ ที่จะเพิ่มให้ตัวของพลังโจมตีนะคะ ตัวที่พลังโจมตีสูงสุดเนี่ย2ตัวนะคะ จะมีความอึดนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ damage เพิ่มเติมด้วย ท็อปปิ้งนะคะ จะพยายามใช้ 24.6 ค่ะ อันนี้เซฟพยายามทำที่มันแบบน่าจะบิวง่ายที่สุดสำหรับเซฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือถ้าเกิดใครมีดาวของลูกพรุนสัก2ดาวที่ปลุกพลังอ่ะทุกคน2ดาวลุงขึ้นไปอ่ะเซฟว่าสามารถใช้ท็อปปิ้งที่แบบจัดเต็มได้เลยนะคะ แล้วก็แน่นกว่าของเซฟเนี่ยจะทำให้สามารถยืนได้ แต่ของเซฟเนี่ยดาวเดียวนะคะมันแอบยืนยากนิดนึงนะคะ ตัวของนี่นะคะนี่ไวเบิร์ดนะ มาการีนของเรานะคะเมื่อกี้มาการีนของเรานะคะใส่ cool time ด้วยเม็ดหนึ่งเนาะให้เป็น cool time 12 บวกนะคะ นี่อันนี้เซฟจะเน้นออฟลองลดความเสียหายเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่ามันชอบตายนะคะ ตอนโดนมังกรพ่นไฟเนาะนะคะ แล้วก็ออฟลองลดความเสียหายไปเมื่อกี้นะสแนปดราก้อนก็เหมือนเดิมค่ะ เอแคก็เน้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะบอกว่าลูกพรุนจะตายไม่ตายทุกคนต้อง test ก่อนนะ เพราะว่าของเซฟเนี่ย ถ้ามันไม่ถึง 28 ตัวเซฟจะตาย แต่ถ้าดาวเยอะมันก็จะมีความอึดถือขึ้นมาอีก อาจจะลดออฟเราลดความเสียหายแล้วไปเพิ่ม cool time เพราะว่า cool time ที่มันเป๊ะกับ timing นี้จริงๆเนี่ยมันจะเป็น 24.6 ขึ้นไปนะคะทุกคน กดนะคะ auto ไว้แล้วก็จิ้มหน้าลูกพรุนเลยค่ะ จากนั้นพยายามกด Snapdragon ก่อนนะคะ แล้วค่อยกดทุกๆตัวเนาะ ปล่อย auto ได้ไหมได้ แต่ต้องเอามือเนี่ยจิ้ม skill เพิ่มเติมเพื่อให้มัน run เร็วด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะหน่วงนิดนึงนะ
งานวิจัยชั้นเลิศ
จังหวะนี้นะคะคุกกี้ Snapdragon จะต้อง cool time เนี่ยนะคะ 24.6 บวกบวกขึ้นไปเลย ไม่อย่างนั้นมันจะฮิวนะคะ ตัวของลูกพรุนไม่ทันแล้วลูกพรุนจะตาย ลูกพรุนจะต้องมีออฟลอประมาณนี้ถ้าเกิดใครใช้ปลุกพลังประมาณเซฟนะคะ เพราะว่าปลุกพลังไป1ดาว มันต้องออฟลอลดความเสียหายเยอะนิดนึง ไม่งั้นน้องจะยืนไม่ได้นะคะ อาจจะยังไม่ได้เน้น cool time เยอะสักเท่าไหร่ก่อน แต่ถ้า cool time 24.6 เนี่ยมันจะทำให้ skill รอบสุดท้ายทันนะคะ นี่เห็นไหมน้องจะยืนได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะปลิวค่อนข้างไวมาก อันนี้จากที่เซฟลองแบบเปลี่ยนท็อปปิ้งเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ใครดูท็อปปิ้งไม่ทันกด pause ไว้ได้นะคะ โอเคฮิว นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมมันจะ skill รอบสุดท้ายอ่ะไม่ทัน คือถ้า skill รอบสุดท้ายทันเนี่ยน่าจะเด้งไปที่ 3 ล้านกว่าๆเกือบ 4 ล้านเลยก็เป็นได้นะคะ ซึ่งนั่นแหละอยู่ที่ว่ายืนไหวไหม ถ้ายืนไหวเราก็ค่อยไปเพิ่มนะคะ ในส่วนของ off long cool time เพิ่มเข้ามาเนาะ off long ลดความเสียหายก็ลดลงมาเนาะของตัวลูกพรุนนะคะ ที่จริงลดความเสียหายน่าจะใช้กันอยู่ที่ 25 หน่อยๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ มาไล่ดูท็อปปิ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ตัวของมิกิเวนะคะ นี่เห็นไหมว่าตัวนี้นะคะ ตัวของมักกะลีนนะคะ จะใช้ cool time เพิ่มเข้ามาด้วยนิดหนึ่งเนาะจะได้แบบ cool time ไวๆนะคะ ซึ่งตัวของน้องเนี่ยไม่ค่อยโดน damage อยู่แล้ว อาจจะมี off ลดความเสียหายเอาไว้ติดตัวไว้เฉยๆนะคะ ได้เลย อย่าลืมนะคะ นกหวีดจะต้องติด AK กับลูกพรุนเท่านั้นนะคะ เราต้องดูด้วยนะว่ามันลง buff ที่ตัวไหน อันนี้นะคะเซฟ test ตัวของท็อปปิ้งตอนนั้นเซฟลอง 27% off เราลดความเสียหายสรุปมันไม่พอนะคะ เพราะว่าดาวน้อย ก็เลยจะต้องเป็นประมาณเกือบ 28 หรือ 28 ประมาณนี้นะคะสำหรับลูกพรุนนะคะทุกคน นะคะ แล้วค่อยไปเน้น off ลอง cool time นะคะ เพิ่มเติมนั่นเอง จะเห็นนะคะว่า AK เนี่ยพยายามไม่มีอัตรา cri เลยเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวติด cri ค่ะ ติด cri แล้วเขาสะท้อนตัวเองตายนะคะ แล้วก็สแนปดราก้อนจะต้องมี cool time เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ off long cool time เนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะเขาจะหิวไม่ทันนะคะ ตรงนี้แบบซีเรียสมากๆเลยนะคะ นี่ก็ลูกพรุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหม cool time เซฟทำไว้แค่ 23.4 นะคะ เน้น off long ความเสียหายก่อน ค่อยๆ balance ไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะว่าลูกพรุนยืนไหวไหม ถ้ายืนไหวก็ค่อยๆเพิ่ม off long cool time ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับการตีบอสกิล2ทีมนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยอาจจะลองอยากเล่นแบบ Snapdragon พยายามทำท็อปปิ้งแล้วยังไงก็แอบทำยากนิดหนึ่งนะคะ หรือแอบกดยากนิดนึงเพราะลูกพรุนตายก่อน ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะนำ trick ตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ ที่เซฟลองทำดูแล้วก็ลองปรับนะคะลูกพรุนให้เข้ากับทีมที่สุด เพราะว่าบางทีเนี่ยมันน่าจะตีแรงกว่าทีมแรกที่เราลองใช้ไอ้นั้นอะทีมแรกอะมันค่อนข้าง safe มากๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ แต่แต้มอาจจะน้อยกว่า ทีม2เนี่ยอาจจะเสี่ยงหน่อยๆนะคะ แต่แต้มสูงแน่นอน ทุกคนลองเล่นกันดูได้นะคะ ลองดูว่าเหมาะกับทีมไหนหรือว่าสไตล์ไหนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย